ล้วปูนมาสกการครับปูครับอาเจริญพรคุณพาชโชคกี่มีจิช่องเลียโอ้หลายช่องยุบป,ปูหลายหลายาเจริญพรจเจริญพรทุกช่องนั่นแหละนะครับอ่าเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะครับผมเอพราะคนฟังเขาพูดามากเขาก็เบื่อเออ <c oughs> <c oughs> คืออย่างนี้เมื่อวันนั้นก็ฝัน หวันว่าได้ไปบินบ่าที่หมู่บ้านตัวเองที่อยู่ดอนน่นอะ่ะไปแล้ว <c oughs> เขาก็นมนม์แค่ข้างหน้าสองลกูกข้างหลังสองลกูกพอไปยือนอยู่หน้าบ้านเอบ้านก็บ้านลงตัวเองนั่นแหละเขาก็เสียไปปีที่แล้วนี่เองครับผมแล้วเสียไปปีที่แล้วเอเขาก็มนมนข้างหน้าสองหน้าสองบอกว่า,เ,าเขาทําบุญร้อยวันก็เลยเอาแค่นี้ ตนเอี้งก็เป็นพระก้นพานลูกหลานนั่นแหละเืี่ก็เลยไม่พอใจเพราะว่าเขาไอ้เอเอเราก็เป็นลูกหลานของคนบ้านนี่แต่ไม่ค่อยได้ไปไงก็วางบาทไว้โต๊ะอก็เลยเดินไปคนเดียวเดินไปข้างหน้าโทษนาะเออเขามีผู้หญิงคนหนึ่งก็เด็กๆแถวบ้านนั่มาเกาะแขนเกาะแขนเราแขนที่แขนมาเท้าแขนเราเนี่ยเดินอ้อมไปโน่นสุดทางแล้วอ้อมไปทางเดียนทางหัวหัวบ้านเราโน่น มองมาข้างหลังก็โพูดดินทากันแซวเลยจนออกไปวัดออกไปวัดพี่น้องก็อยู่วัดเขาก็ไม่พูดอะไรพี่น้องเราก็รู้เข้าใจอยู่ก็ไม่ได้ผิดตรงไหน,นพี่น้องก็ดินทากดินทาเราเอาแล้วทีนี้ก็เป็นเรืมันที่ตรงที่ว่าเอาเราก็เมื่อตือ้มาก็พิจรารณาเออเราฝันแปลกวันนี้เพราะเลยว่าอาบาทเราอยู่ตรงนั้นเราตีเป็นศูนย์บ้านนั้นก็ศูนย์แล้วเพราะว่าเขาทําบุญหลายวันแล้วลทีนี้ก็เรืยกว่า อ,อถ้าเขาดินทาเราก็จะเป็นน่าจะเป็นอายุเราอายุเราก็ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าศูนย์ห้าแปดห้าแปดศูนย์เราก็ยังไม่มั่นใจนะก็เลยโทรไปถามพี่สาวที่บ้านเมื่อคือนนี่ไปโทรบ้านลุงตนงดูสิอืมบันเกี่ยวเขาอืมว่าไปบินทบ,บาทแล้วเขาไม่มีมนนี่มนแต่พาข้างหน้าสองรูกข้างหลังสองรูกคือว่าเราไม่ค่อยได้มาเพราะว่าทําบุญหลายวันเพราะว่า,วา เาก็เลยไปดูบ้านเลขที่กุสเช้านี่โทรไปบ้านเลขที่58โอ้ถูกแล้วเราว่าอ่างี้เออนี่แหละเออเออถ้าจะกัรตัวหนึ่งก็เออที่ขึ้นป้ายไว้59นั่นมันก็ยังอั้นอยู่เราก็เลยว่าเอาเปื่อแล้วกันเพราะอายุเราขึ้นมาเออ59ได้เดือนตั้งแต่ได้เดือนแล้วเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมเออได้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 เดือนขึ้นแล้วครับ น่าจะเป็นเอ่อห้าเก้าศูนย์หรือเก้าห้าศูนย์นะนี่แหละมีสองตัวเนี่ยเออถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยน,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 ยนตัวแปดกับเก้านันะ่นแหละนะอืมแล้วทีนี้คือนั่นคือคือคือตัวเลขข้างขง้างข้างน่าจะเออชัดเจนแล้วอีกตัวหนึ่งก็วันนั้นฝันว่าโทรศัพท์หายมันก็สลือมสลือมจะไปหายยังไงก็อยู่ข้างๆไงเออ ก็มาดูเอ้าหายหายอะไก็ตื่นขึ้นมาก็รดอยู่ข้างนี้เราก็มือมาทำโทราศาพบบทรัพท์เพจะเปิดดูอ๋อไม่หายเออเขาก็บอกว่าให้ดูโทราศัพท์กับบัตรประชาชนเราก็เกิดวันที่26ศูนย์6 25ศูนย์กออง26ศูนย์อือ62ศูนย์โทราศัพท์ก็62ศูนย์อืมแค่นั้นอ่ะเออเออถ้าตัดเล่นสองตัวก็2ศูนย์ศูนย์2ชัวร์ก็6ศูนย์ นะนี่คือขึ้นีสอดที่สองสอนแทรกลงไปกรุงเทพเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยไปกับรถตู้หนึ่งศรัทธาเขาถวายเครื่องเสียงมาแล้วกลางคืนนายก็บอกว่าจะลงไปกรุงเทพนะไปบ้านครูบาอาจารย์นะเขาถวายก็ขอให้เราเทียกเทวีเพระดาขอมูลชี้ีจงรุ่มครองจะเดินทางไปรับอของที่ศรัทธา,าเขาถวายมาขอให้เราที่จะทางเทียบ เทวดาคุ้มครองดึงตาดภงต่อไอปในดิมิตก็ไปจอดซ้ำน้ำมันก็ไปนั่งยุตโตนอ่อนโตมาที่ก็นั่งขนนั่นแหละเพราะใครๆก็โชว์ที่นี่มาโชว์มีแต่เลขหนึ่งห้าของเราก็มาเปิกหนึออ่งประมาณน,าน,น่าจะเกือบสิบใบโคโนคนนี้มาหนึ่งห้าเาเราก็ไปพบกัาในฝันไปแต่วันหลังมาเราก็ไปจริงๆริงก็ลงไปเอา เราก็เดินไปปนันนมันนั่นแหละก็ไปเดินไปเลือกที่ได้มาชุดได้เอาหมดมีเท่าไหร่เอาหมดสิบห้าี๋ยวพวกนั้นพวกนี้ก็เลยซื้อกันคนได้คนไม่ได้ืม,อมเอ,อก็ได้เลขหนึ่งห้ามาสิบใบก็นี่ก็มีแค่นี้แหละนะอ,อันส,สรุปให้แน่บันีึครับปู่ครับสรุปถ้าจะเป็นสามตัวก็คือหกสองศูนย์ หนึ 2> 1, 2, 0, ่งสองศูนย์นะเออตัดเต้นก็สองศูนย์ถึงสองเออถ้าจะเป็นถ้าอีกช็อตหนึ่งที่เรื่องเรื่องอ้ไที่ว่ารัฐบาลนะ่ะถ้าเกี่ยวกับตัวหลวงพ่อนี่ถ้าดินทาหลวงพ่อน่าจะเป็นห้าแปดห้าแปดกับแปดศูนย์เือนะอืม,นะอมเพราะว่าเออไปลืมบาดอยู่ว่านเขาไปไม่ได้ลืมบาดโมโห เ,เขาไม่มีวันเสด็ก็ปาดเดือโต๊ะหน้าบ้านเขานั่นแหละก็าด,าดันเราจะพาข้างหน้าไปสองโลข้างหลังสองโลเรายืนอยู่เออเราก็ตีว่าเอออาจ,จะเป็นแปดศูนย์กับหนึ่งศูนย์นะแปดศูนย์กับหนึ่งศูนย์แล้วหาแปรมากหาเก้านี่เป็นไรครับผููครับหาแปดหาเก้าหาแปดเอาแต่เหาเก้าพิจารณาซะเพราะว่ามันเล็กมันขึ้นทั้งหมดที่เหล่าแต่ว่ามันขันมีกันสิเป็นมีรุ่งถังลางเออแต่ว่า อมั่ใจว่าจูบดอกคุณนาจะเป็นหาแปดมากกว่าจะเล่นท่าพระเนี่ยพาก็ไมีพาแปดมาเก้าก็หาแปดมาเข้าเราว่ากันเขาเอากันได้ออาตมากับกับกับพ่อได้บอกน้อมือเขียนไหนโยมแค่แปดศูนย์กับหาศูนย์อแล้วก็สองศูนย์หนึ่งศูนย์แค่เนี่ยแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์หาศูนย์ก็หนึ่งศูนย์บอกปู วันนี้ผมกี <S <S นะ่ชัวนียปูถือกวาเนอะอาจารย์สีเด้อสองตัวสาาสามตัวบนลงพอนี่ถ้าเกี่ยวก็ท่อซับนี่หกสองศูนย์หกสองศูนยเออเพราะว่าเกิดเขาให้ดูบัตรบัตรประชาชนด้วยบัตรประชาชนก็เกิดวันที่2ิกหกหเออมันก็หกสองศูนก็ตรงกับโทรศัพท์หกสองศูนเออ าจะเปลี Dante, ่ยนว่าหกเป็นเก้าก็อยู่ที่เอฟซีเออนะถ้าจะเอาว่าเก้าเก้าเก้าสองศูนย์เออถ้าหนึ่งลงมาก็เป็นหนึ่งสองศูนย์เพราะว่ามันเลขเออหนึ่งหกสองศูนย์ท้ายโทรศัพท์จะจำได้อืโทรศัพท์ผมจะซื้อมาอที่ในนีเราก็วพงให้เขาคือสองศูนย์ศูนย์สองผมห้าศูนย์ห้าแปดข้างล่างแค่นี้นะห้าศูนย์กับห้าแปดนี่เป็นข้างล่างเนาะปูเนาะเพราะว่า อ่าก็ก็ก็ถูกแล้วเพราะว่าฝันเมื่อคืน้ว่าเขาเอาของมาให้เอาไปซ่อนไว้ซ่อนอยังไงเขาก็ตาหาระวังนะเดี๋ยวเขาจะเจอนะออน่าจะอยู่ในรอตเตอรี่เราแต่ในรอตรี่ที่เราซื้อมาไว้คือสองศูนห้าศูนครับหนึ่งห้ารอตเตอรี่ตอนนี้ไว้เออสิบกา <10 S 1> ไปนี่มีเลขสามเบอร์นี่นะอุตาว่า จะไม่ออกจอดวยมาหลวงพ่อจะมุกหมไม่ต้องออกเด้เอ,อดีแล้วที่เขาเบรกให้งวดที่แล้วนี่อืมอืเพราะอำเภอเขาก็มาเมืมอ่อวานอำเภอหนองัแดงเขามาครับเออแล้วมันเป็นกงกับคนอื่นเขาไหมล่ะอ่ามีมีม่ตรงอยครับปู่ครับครบออัพิจารณาเอาครับผมออตรงก้นต,ตรงไผ่กับบ่อเดียว่าที่สําคัญต้อง,งตรงใจเขาดิแมนธรรมบตรน,นั้นครับปู่ครับ,รบเออถ้าตรงใจเขาเขามาัก จะคือวังหันน่ะเห็นยุนยนดก็ต <c oughs> ้องยิ้นเลยโซนหายัง่บ้มากเออบ้ามากเลยข้าเจ้าไปไปบวงสวงเลืสี่ศูนย์ห้านี่ท้ายรถตกรถที่ z o งไปเบิัง <c oughs> อ,อือครับมันน่ะผู้ขับมากอะซื้อจนว่าเขาโทรมาว่าถูกไปบ้านนั้นสิบกว่าล้านอือก็เคยบวงสรวงยื่เกลียวเป็นคนเป็นคนไปผ้าผ้าผ้าผู้บาอาจารย์ไปบวงสวงยุดถ,ถูกขาเจ้ามาอออเออเงินเงิน สี่ศูนย์หามากกัมาซื้อลอตเตอรี่ไว้เจกของก็ซื้อลอตเตอรี่สี่ศูนย์หาก็ซื้อเลขแจกของหนึ่งหาเข้าแล้วก็ไอ้สองเกตเข้าที่บองสวงนั่นแหละญาติโยมน้องมันก็ถูกกันหลายคนเนาะถูกจะซื้อเขบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ยว้เด้อเออเออมันก็นได้ได้กันลอตเตอรี่กันเออวัได้หลายดอกเออนั่นแหละตรงบ่กระตรงกัตรงใจกันชัดไปเลยเออสองศูนย์ศูนย์สอง ครับผมเออเออว่าเพื่อนข้างล่างนี่ครับอายุของหลวงปู่นี่เขาเฝ้านินท่าหลวงปู่นี่เออแต่ว่าพี่น้องเ่าจะของบริรินท่านี่เพราะพี่น้องเราของเข้าใจเออว่ามียิ่งมาเกาะแขนยางเลยคุณเออบาดกระป๋อเลยบอกให้น้องใส่ลงไปเอาเอาไปบาดไหมกูเดิไปก่นครับแต่เลยว่าขับเกียรเขาเฝ้านินท่าเข้าจเกเจ้าเขาเสือไปเลยหาศูนย์เอ้ยเอ้ยไอหาแปดบาดบ้าทเลขี่โทษไปอ่ะแยกกับว่าบ้านเลขที่ของคุณลุงอ่ะ ห้าส <58. S 1> ิบแปดเออถ้าอย่างนั้นอ่าย่อเวียใส่ไปเลยศูนย์ห้าแปดแปดห้าศูนย์ถ้าแปดศูนย์เราแค่เนี้ยอือถ้ามันหนีเก้ามันขึ้นตีแปดเอ็มเอมเมนเมนครับว่าเพราะว่าเออถ้า,ถ,าถ้าตีหลวงพ่เ 8, เอ,อเป็นเป็นแปดเออพระสงเป็นเจ็ดที่เป็นแปดอยู่ในเกณฑ์นี่แต่ว่ามากแปดก็หลายก็เจ็ดอืมถ้าเก็ดถ้าถ้ามีอะสิเตะร่วงข้างรางอืมเพราะมีก็เลี้ยวไป อนนัอ้นเศูนย์ะบอกตรงๆเลยศูนย์นี่แน่น้องครับผมท่านบ่ได้บอกว่าร้านเปอร์เซ็นต์ดอกศูนย์นี่แน่นอนร้านเปอร์เซ็นต์มันสี่อาบัตครับท่านโมม่ามันพ่ล่ะครับนี่ก็นี่ก็เสียครับบอกเลยนี่วาสิบว่างวาสิบว่าออกโอ้ยโหดทวใจเนี่ยปูเอ้ยมันผิดมันกระทำมาดานมันผิดมันพลาดกระจายจางวันนี้เฮ้ากระจีด เอากูใช like oh. ่ชนะเคลื่อนฉันตัวมันนี่ผมว่าที่ถามปู้อันว่าผู้ที่ถือกหลารล้านที่ปู้ว่านี่งวดีเพิ่นได้ตัวใดปู้ไดไอติดต่อก็เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้ย้อนย้อนหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อไปเบื้องสูงให้เพิ่นครับเพิ่นกระทรมาถามนี่คือนี่ละโอ้เออเติมกรนโถมาถามนี่เออเออกันเลยว่าเอองวดนี้บ่ิด้บ่ิด้ออกคลิป บได้ออกคลิปซุ่มสิธาถามมือนี่กบมือนี่เพียบอยบบด้ออกคลิปเออพอดีท่านโ้ามากดิจังไดคือถือว่าโชคดีแล้วนี่โอ้ซาถูกครับรูครับเอาไปเปียบเทียบเบิ่งเอ่อเปียบเรียบเติงถ้ามันตรงกันกระมากกระจายไปเอออันมันตรงใจเฮ้าเด้อฮก็สิได้นักๆเออเออมากหลายก็เสียหลายมากน้อยก็ได้น้อย ครับผมอ่าเอาแค่นี้ละครับ <c oughs> ลูกขวัญปู้ครับนี่นะครับปู้ครับพริ่มพอนจะเริ่มพอนสาธุสาธุครับอ่าออกมาได้เลยสั่นบัดนีไได้ Grazie